ครับ สวัสดีครับ FC คนมากามร้อยเอ็ดครับ เช่นเคยครับผมแล้วก็วุฒิชัยอะไหล่เก่าร้อยเอ็ดครับผมสปอนเซอร์หลักครับผมไม่มีสปอนเซอร์ก็คุยเองเออเองนี่แหละครับ วันนี้เลิกงานแล้วฮะวันนี้ตอนเย็นของวันที่เท่าไหร่29 19 มิถุนายนนะฮะครับวันนี้เป็นนี้มันหมายดีเนี่ย ของท่านผอ.จบไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ผมขี่ไป ซื้ออะไรอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับซื้ออะไรวันหนึ่งก็วันละหมื่น 20,000 40,000 30,000ตามที่ผมทำคลิปไปตัวนั้นคือเรื่องจริงครับถ้าตังพอก็โอเคถ้าไม่พอผมก็ขอท่านนะฮะ ครับผมก็คือโอนมาช่วยกันครับผม ตอนนี้ท่านผอ.อยากขอ ชมฟังเสียงหน่อยรีวิวให้หน่อยอยู่แล้วรถพี่เป็นสีอะไรก็คือ พี่อยากได้เป็นสีน้ำเงินขาวครับเนี่ย ข้างหน้าน้ำเงินโทนหลังขาวครับ ที่จริง รถของท่านผอ.เนี่ย ได้ทั้งราคาถูกครับบอกตรงเลย ทั้งราคาถูก ทั้งได้ราคาพิเศษและก็มานั่งเฝ้าเอาด้วยครับนี่คันนี้ ครับแต่ว่าผมทำทีหลังเพื่อนเพราะอะไรหนึ่งอยากซื้อใจท่าน สองท่านก็รอได้ครับ สามท่านก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับ แล้วพี่น้อง FC เห็นอะไรไหมฮะนี่ เล่มคู่มือวันนี้ออก 4-5 เล่มเนี่ย มีใครบ้างเดี๋ยวรอกดติดตามนะฮะ ของท่านผอ.ก็มีแต่ว่าแกไม่ได้ฝากโอนฝากต่อแกจะไปติดพ่วงข้างว่างั้นหรือจะให้พ่อขี่ไปไล่ไปนา ครับผม ของผอ.ทศบุรีนะฮะเนี่ยอ่ะดูแล้วเข้าเรื่องก็ ปกติตกลงกับแกล้อมือสองธรรมดาครับแต่ว่าเห็นแกรอนานผมก็เลยจัดเป็นล้อซี่ลวดโลมิเนียมครับเป็นล้อสีเงินครับผมเนี่ยอย่างนอกใหม่ ซี่ลวดใหม่บงล้อใหม่จานทิศใหม่โช้คหน้าใหม่ ครับยิ่งกว่าคันนี้จะราคาก็อยู่ประมาณเกือบ 20,000 ถ้าผมทำจริง แต่ถามว่าผมให้ราคานั้นให้ท่านได้ยังไงก็คือถือว่าเป็น FC ครับ ถือว่าท่านรอได้ครับ ถือว่าท่าน ได้มาสั่งจองกับเราตั้งแต่สมัย เปิดโปรโมชั่น10 คันครับผมแล้วก็ ยอดจองทะลุเป้าครับผมเนี่ยผมก็เลยจัดให้แกครับผมชุดสีเบิกใหม่อันนี้ไม่ใช่ว่าของเก่าไปทำสีนะ ของใหม่แกสั่งสีขาวผมก็จัดสีขาวให้น้ำเงินขาวว่ากันไปครับผมถ้อยเสียใหม่พักเท้าใหม่ครับเนี่ย ปกติราคานี้จะไม่มีบอกก่อนเลยทำไม่ได้ขนาด รถเก่ามือสอง จะมาทำแค่เครื่องฟิตติดได้แค่นี้ก็ยังเกินแล้ว อันนี้ก็ฝาก FC ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะว่ามันเป็น สมเหตุสมผลไหมแล้วก็จริงใจแค่ไหนที่ผมให้ไป ผมซื้อใจท่านท่านซื้อใจผมเนี่ยรอได้ก็ได้สวยแบบนี้ครับอันนี้คือคันที่หนึ่งนะ ส่วนคันนี้ก็เป็นของแม่จันทานะฮะ ขอคุณแม่จันทาที่จริงผมจะนัดส่ง ตอนเย็นครับผมแต่พอดีผมไปซื้ออะไรก่อนครับแล้วก็ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าท่านก็ขอให้รถถึง ครับผมขอให้รถถึงก็จะ ค่อยโอนตังอันนี้ก็อย่าซีเรียสกันเดี๋ยวผมส่งให้ครับส่วนของพี่ชายครับผมเนี่ยพี่ชายของพ่อรัฐเนาะนี่ฮะของพ่อรัฐเนี่ยเมื่อวานนี้เราเดิมพันกันว่ายังไง ขอถาม FC ก่อนครับนี่เห็นเอกสารเห็นเล่มคู่มือเนาะวันนี้ลุ้นว่ามีของใครบ้างนะฮะ ครับเมื่อวานเราเดิมพันกันว่ายังไงจำได้ไหมฮะ FC ก็คือเดิมพันว่า ของพ่อรัฐอ่ะ จะโอนวันเดียวเสร็จไหมเนี่ยผมทำได้แล้วครับก็คือ เดี๋ยวนะมาดู นี่ฮะ ได้ทะเบียนใหม่ครับ3535เลขสวยครับ3535ครับผมนายรัฐน้อยสงวนนะฮะ ภาษี68นะครับพรบประกันภัยเรียบร้อยนะครับ ครับแล้วก็สีน้ำเงินเทาก็คือคันนั้น ครับก็คือหนึ่งที่ผมว่า จะส่งให้พี่เลยแต่ผมอยากจะทำให้ดีๆสวยๆให้มันเกินราคาที่พี่ซื้อ ผมก็เลยเปลี่ยนชุดสีเก็บงานให้อยู่ครับทำสีเครื่องให้อยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมส่งให้พี่อ่ะอันนี้ตัดไปครับผม นี่ทะเบียนของนายรัฐนะทำวันเดียวโอนวันเดียวเสร็จ เนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงอันนี้คือที่เดิมพันกันเมื่อวานนะฮะตอนเย็นจำได้ไหมฮะไปย้อนดูคลิปได้ครับผม ตัวนี้ข้อที่1จบไป แล้วก็ อีก3ท่าน ก็จะมีนายเขียวอินขำครับผมจากโพทะเลพิจิตรฮะของมาดาพิจิตรมาแล้วครับ ท่านบอกว่าได้หวยตัวไหนก็92 3492ครับ โอเคจัดไป คนที่3ก็คือ นางดอกไม้ แกงขุนทศใช่ไหมฮะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะภาษี68พี่มาแล้วนะฮะ เป็นเว็บ110i ที่ซื้อให้หลานขี่ไปโรงเรียนนะฮะพรบ68ครับ ประกันภัยครับ ป้ายทะเบียนครับเนี่ยโอเคว่ากันไป คนที่4ก็ สมพงษ์วิสุนัทนะฮะสมพงษ์วิสุนัทก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะของเป็นของพี่พีพี อยู่ที่ศรีสะเกษเป็นคนสุรินทร์แต่ไปทำงานที่ศรีสะเกษครับ เนี่ย คลิปนี้จะมีประโยชน์มากก็คือแกสั่งอยู่ประมาณวันพุธหรือพฤหัสที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วครับ สั่งปุ๊บเรายื่นขนส่งครับก็3วันตามที่ผมบอกครับผมก็คือพุธพฤหัสศุกร์เนาะอันนี้คือต่างหากอย่านับเสาร์อาทิตย์ถ้านับมันก็เป็น5วันสิครับมันก็เป็น6วัน7วันสิครับเพราะว่าเพิ่งได้วันนี้นะฮะนี่ได้มาแล้วครับ เหตุผลที่ผมให้ท่านรอแต่บางท่านไม่รอไหนบอกว่านัดผม3วัน4วัน5วันแล้วทำไมไม่เสร็จอันนี้ก็ขออภัยด้วยช้าหรือเร็วอยู่ที่ขนส่ง ครับผมแล้วก็ช้าหรือเร็วอยู่ที่ เจ้านายบางครั้งบัตรประชาชนมันลบเลือนครับหน้าตาไม่เห็นวันเดือนปีเกิดหายหรือว่าวันหมดอายุของบัตรหายอย่างเงี้ยมันก็เอกสารจะออกช้าก็ขออภัยด้วยนี่ได้คำตอบมาแล้วจากเจ้านายพูดให้ฟังนะฮะอ่ะตัวนี้จัดไป เนี่ยสรุปแล้วก็คือออกมาแล้ว4เล่มแล้ววันนี้ก็ได้แล้วนะฮะ ตัวเจ้าปัญหาหรือว่า FC ที่ซื้อไปแล้วโอนไม่เป็นโอนไม่ได้ฮะนี่ ส่งมาแล้วนะฮะของ สมยศเกียรติศรีครับจากศรีสะเกษเหมือนกัน กันทรารมใช่ไหมหรืออะไรเนี่ย ครับสมยศนะครับได้แล้วครับพี่นี่เล่มคู่มือเรียบร้อยแล้วก็ชุดโอนเรียบร้อย ตัวเนี้ยผมท้าเลยพรุ่งนี้เสร็จ เหมือนกันครับ ลองดูที่ไม่เกิน2วันอ่ะเดี๋ยวถ้าเสร็จไวก็จะหาว่าโม้เดี๋ยวให้ ประมาณ2วัน ถ้าเสร็จเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกครับนี่โอเค ตอนนี้ผมได้รับเอกสารแล้วแต่ว่าเงินยังไม่ได้นะโอนเข้ามาครับผม เงินมาผ้าหลุดเงินหยุดอยู่ที่สะดือเงินไวนานเดินเงินเกินลัดคิวนะฮะเรื่องทะเบียนจบไป อ่ะส่วนของผอ.ก็ฟังเสียงก่อนครับผม ตัวเนี้ยปกติผมจะไม่ให้หม้อแบต แต่นี้ของท่านผอ.ให้ไปเลยคราวนี้ก็จัดเต็มเกินราคาครับ ระบบทุกอย่างใหม่หมดเลยเดี๋ยวฟังเสียงกัน ตัวนี้นิ่มมาก ฟิตเครื่องให้ใหม่ด้วย ข้อดีของท่านผอ.คือฟิตเครื่องใหม่ชุดสีใหม่ มันเหมือนกับราคา 20,000 อ่ะ แต่ท่านก็พิจารณาด้วยครับ อัดฉีดมาเล่ารีสักกลมก็ดีนะฮะท่านผอ.โอเคเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนมานี่อันที่สองอ่ะอันนี้ของ คุณแม่จันทานะฮะนี่โอเค นิ่มๆเหมือนกันครับ อ่ะโอเค เวลาไม่มากครับผมเดี๋ยวเราจะส่งให้นะฮะชุดสีสีดำครับผมส่วนคันนี้ครับผมหลุดจองนะครับ ท่านไหนจะ ชอบก็โอนปิดได้เลยครับ 27,000 บาทครับผมจัดส่งฟรีไปเลยอ่ะโปรโมชั่น FC ที่กดติดตามอยู่กดไลค์กดแชร์อยู่เอาไป 27,000 จัดส่งฟรีทั่วไทย ใต้ เหนือ อีสานอีสานตอนเหนืออีสานตอนล่างพูดง่ายก็ทั่วไทย ผมรวมส่งฟรีไปเลยอ่ะในเมื่อท่านง่ายก็ง่ายในเมื่อท่าน ชอบก็จัดไปครับผมเนี่ย น้ำมันหมด น้ำมันหมดที่นี่ โอเคอ่ะเนี่ยตัวนี้สตาร์ทมือนะฮะสตาร์ทเท้าก็ได้ครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนล้อแม็กได้ ถ้าชอบล้อแม็กบอกผม ถ้าชอบล้อที่ลวดบอกผมนะโอเคฝากไว้ด้วยครับอ่ะเย็นนี้ก็เหนื่อยพอสมควรนี่นะลุยงานครับที่ไม่ค่อยเห็นโพสต์หรือว่า เห็น ลงโซเชียลเยอะก็คือลุยงานครับเห็นไหมดำหมดกางเกงดำเสื้อดำครับเพราะว่า เราทำงาน ลุยให้ท่านหลายๆคันครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นของ พี่สมปอง ของมาดามพ่วงข้างแล้วก็ วิบากครับผมแล้วก็มาดามจาก ออสเตรเลียนะฮะครับผมอ่ะเย็นนี้ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนครับผมเย็นนี้จะมัดจำหรืออะไรยังไงยอดเข้ามาครับครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม